สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ .com นะครับคลิปนี้นะฮะส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้าใจดีจากจังหวัดอ่างทองนะครับคุณเทพพิทักษ์นะฮะสั่งหัวหน้าตัวใหม่ไปเลยนะครับพร้อมอัปเกรดเซอร์โวด้วยเลยนะฮะ รุ่น 1592 นะครับถ้าเราอัปเกรดแล้วก็จะเป็นรหัสทางร้านเรานะฮะที่เรียกขึ้นมาอีกหนึ่งชื่อนะฮะคือ 1592 M1L นะครับ เรามาทดสอบสินค้าก่อนนะฮะ ก่อนที่จะทดสอบนะครับ อุปกรณ์ที่มากับรถนะครับ ก็จะมีคู่มือนะฮะ คู่มือนี้ก็จะเป็นมาตรฐานกับสินค้าที่มีตัวมีราคาอยู่แล้วนะครับ ว่าใส่แบตยังไงควบคุมยังไงอยู่ด้านหลังนี่นะครับนะฮะนี่คือทิศทางการควบคุมของรีโมทนะครับ สายชาร์จที่เป็นแบบ USB นะฮะ 7.4 โวลต์นะครับ 1,200 มิลลิแอมป์นะฮะที่ให้มานะครับเป็นหัวชาร์จแบบ USB ซึ่ง ใช้ร่วมกับหัวชาร์จโทรศัพท์ได้ทั่วไปเลยนะครับหัวชาร์จแนะนำว่าใช้หัวใหญ่นิดนึงนะครับ รีโมทนะครับเป็นแบบคันโยกนี่นะฮะเป็นแบบคันโยกเล่นง่ายครับ22 Channel นะฮะอิสระนะฮะในการควบคุมนะครับเราติดสติกเกอร์ CAT ให้ด้วยนะครับ ที่ตัวรถนะฮะเราติดสติกเกอร์ CAT ให้รอบคันด้วยนะครับแล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้นะฮะ เราใช้สติกเกอร์ชนิดเดียวกับรถใหญ่นะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ โอเคเรามาทดสอบเลยนะครับ แบตเตอรี่นะฮะใส่ตรงนี้นะครับ เป็นก้อนลิโพสีน้ำเงินนี้นะครับ 7.4 โวลต์ 1,200 มิลลิแอมป์นะฮะก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ปิดฝาครอบก็จะมีลูกบิดอยู่นะครับ เปิดรถด้านใต้รถนี่นะครับ หลังจากเปิดแล้วนะฮะลูกค้าจะเห็นนะครับ ไฟที่หลังคานะฮะ ไฟที่ arm 2จุดตัวนี้นะครับนี่นะครับไฟที่ arm 2จุดนี้นะฮะ โอเค เรามาลองควบคุมดูเลยนะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ปิดเปิดเสียงตรงนี้นะครับ ปิดเปิดไฟที่ห้องโดยสารที่หลังคาและที่ arm ตรงนี้ครับเวลาเล่นตอนคืนก็เปิดนะฮะไม่อยากเล่นตอนกลางคืนหรือว่าเล่นตอนกลางวันก็ปิดตรงนี้นะครับเป็นการประหยัดพลังงานนะครับ ควบคุมคันโยกด้านขวามือนะฮะ เป็นการเอาลงนะครับ นะฮะเอาขึ้นครับ ควบคุมการตักบุ้งกีตรงนี้ครับ อยู่ที่คันโยกเดียวเลยนะครับ คันโยกซ้ายนะครับถ้าดันขึ้นนะฮะ ก็จะเป็นการควบคุมแขนบุ้งกีนะครับ เดินหน้ารถนะครับก็จะกดตรงนี้นะครับ เลี้ยวรถก็กดด้านใดด้านหนึ่งครับถ้าเลี้ยวเร็วๆก็กดไขว้ครับ โอเคผมจะควบคุมแบบ เต็มระบบเลยนะฮะ ครับทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์นะฮะพร้อมส่งครับพร้อมเล่นเลยนะครับขอบคุณลูกค้าใจดีนะฮะจากจังหวัดอ่างทองนะครับคุณเทพพิทักษ์นะฮะที่อุดหนุนสินค้าใหม่จากทางร้านเรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ